เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เห็นเพลิงเจ้ากรรม จึงเห็นทานตะวัน กราบนมัสการ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ ทุกๆพระองค์ ด้วยความเคารพนอบน้อม แล้วก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังเรื่องเล่านิทานของทานตะวัน ในตอนที่ 50 การปรับภพภูมิแบบออนไลน์กับทานตะวัน ภารกิจพิเศษที่ทานตะวันนั้นได้รับจากเบื้องบน และทำหน้าที่ร่วมกันในหลายภาคส่วน ภาคส่วนแรกก็เกี่ยวกับการสร้างบารมีของทานตะวันเอง ที่สามารถบรรลุธรรมอยู่ในขั้นของพระอนาคามีขั้นต้น และมีดวงแก้วสุริยันจันทรา ภาคส่วนที่สองได้รับพระเมตตาจากพระแม่โพธิสัตว์กวนอิม เนื่องจากตนเองนั้นเคยเป็นองครักษ์พิทักษ์สถานธรรมอยู่บนสวงสวรรค์ที่บำเพ็ญบารมีของพระแม่ และได้รับไข่มุกพระแม่โพธิสัตว์กวนอิม ภาคส่วนที่3ได้รับพลังจากพระโพธิสัตว์ใหญ่พระมหาจักรพรรดิหลวงปู่ดูและทีมงานของท่านได้มอบแก้วจักรพรรดิมาให้ ส่วนที่4ได้รับผลึกดวงจิตขององค์พระพุทธเจ้าน้อยที่เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมราชและสามารถบรรลุธรรมโดยการศึกษาพระธรรมกึ่งพุทธกาลจนทำให้จิตของตนเองนั้นบรรลุถึงขั้นพระอนาคามี จึงได้รับผลึกดวงจิตของพระพุทธเจ้าน้อยมาเป็นพระบรมครูคอยสอนดวงจิตของทานตะวันให้เข้าถึงที่สูงสุดแห่งธรรมเข้าถึงพระนิพพาน และได้รับการดูแลจากองค์เทพที่สำคัญองค์หนึ่งที่ได้มาจากสถานที่พระโพธิสัตว์ที่ทำการกำลังรอเวลา และได้รับการเปิดประตูจากหลวงแม่โกจพรจากการท่องโลกทิพย์ให้เทพองค์นี้ลงมายังทันตะวัน ซึ่งมีกระบองพิเศษใช้ในการปราบมารเป็นเทพที่โด่งดังในทางวรรณกรรมวรรณศิลป์ของทางประเทศจีน ซึ่งเขานั้นได้เป็นศิษย์เอกของพระผู้ปฏิบัติดีซึ่งเดินทางไปนำเอาพระไตรปิฎกยังแดนชมพูทวีปกลับมาประเทศจีน เทพองค์นี้ได้แฝงอยู่บนต้นไม้ข้างบ่อน้ำทิพย์และเมื่อหลวงแม่โกจพรได้ทรงเมตตาเปิดประตูให้เหล่าเทพเหล่านี้กลุ่มแรกลงมา เพื่อทำการ เปิดสายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจจุมาสัมพุทธะให้กว้างขวางออกไปโดยให้เหล่าเทพเหล่านี้ลงมาทำงานกับดวงจิตต่างๆและท่านได้มาอย่างทานตะวัน และนำกระบองทองคำมาให้กับทานตะวันไว้ปราบมารตอนนี้ทานตะวันก็เอามาเหน็บไว้ที่หูของตนเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และได้นำออกไปใช้การครั้งแรกก็ใช้ในการไป วาดบารมีให้อยู่รอบ พี่ เอ็มนามสมมุติเอาไว้ในระยะ5 เมตรไม่ให้มาร เขากวางมารเขาพิษ เข้ามาทำร้าย พี่เอ็มนามสมมุติได้และก็ประสบความสำเร็จ นั่นก็คือเป็นเครื่องยืนยันว่าองค์เทพได้ลงมาอย่าง ทานตะวันเรียบร้อยแล้วได้นำกระบองทองคำปราบมารมาให้ทานตะวันใช้ในภารกิจดับเพลิงเจ้ากรรม และได้นำมาใช้ในภารกิจการปรับภพภูมิแบบออนไลน์ และมีเหล่าเทพจำนวนมากมายที่กำลังจะลงมามอบทรัพย์สินให้กับทานตะวัน เพียงแต่ว่าท่านดูว่าทานตะวันเป็นของจริงหรือว่าของปลอมตอนนี้ถ้าศิษยานุศิษย์หรือผู้ที่เข้ามาให้รับการช่วยเหลือดับเพลิงเจ้ากรรม ได้ถวายปัจจัยมาในการ จุดช่วยเหลือในครั้งนั้นแล้วทานตะวันนำเอาเงินมาใช้ในการส่วนตัวเหล่าเทพเหล่านั้นก็จะไม่มาช่วยเหลือในเรื่องของทรัพย์สินแต่เมื่อไหร่ที่ทานตะวันยังรักษาสัจจะคือผู้ที่เข้าสู่กระบวนการดับเพลิงเจ้ากรรมแล้วเกิด ความศรัทธาขึ้นในตัวทานตะวันจึงมอบปัจจัยให้แล้วทานตะวันก็เอาปัจจัยนั้นมาสร้างบุญต่อกับมหาวิทยาลัยธรรมราชในการสร้างบุญต่างๆเหล่าเทพเหล่านั้นก็จะเนรมิตหรือเอาลูกหลานของเขานำทรัพย์สินเหล่านี้มาให้ทานตะวันเองโดยอัตโนมัติในการข้างหน้าก็จะได้เห็นกัน และที่สำคัญเมื่อทานตะวันนั้นสามารถบรรลุธรรมถึงขั้นพระอรหันต์เจ้าทรัพย์สินเหล่านี้ก็จะมาอย่างทานตะวันเพราะว่าทานตะวันนั้นได้อยู่เหนืออำนาจของความโลภความหลงเหล่านี้แล้วเพราะฉะนั้นทรัพย์มาเวลานั้นจึงไม่เป็นอันตรายแต่ขณะนี้อาจจะเกิดอันตรายได้ ในหลายภาคส่วน จึง ยังดูสถานการณ์กันอยู่และเมื่อทานตะวันนั้นเป็นคนที่มีสัตย์จริงวาจาจริงแล้วทุกอย่างก็ย่อมเกิดขึ้นเป็นอัตโนมัติ ขณะนี้ การปฏิบัติธรรมออนไลน์หรือการฟังธรรมออนไลน์นั้นกติกาก็คือเมื่อทานตะวันนั้นได้แชร์ธรรมะออนไลน์ไปแล้วท่านใดที่เห็นหากท่านเพียงไลค์หรือแชร์ต่อก็จะยังไม่เกิดผลจนกว่ากายหยาบของบ้านหรือบริเวณนั้นไม่ว่าท่านจะอยู่ประเทศไทย สหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นแอฟริกา หรือออสเตรเลีย หรือประเทศอังกฤษส่วนใดก็ตามแต่ หากท่านนั้นเพียงเห็นการโพสต์ ธรรมะ ของมหาวิทยาลัยธรรมิกราชและทานตะวันเขียนว่าฟังธรรมะออนไลน์ปรับภพภูมิที่บ้านของท่าน แบบออนไลน์กับทานตะวัน ไม่ว่าธรรมะนี้จะเนิ่นนานไปแล้วสักกี่เดือนกี่ปีแต่เมื่อท่านเห็นบทความนี้แล้วท่านเปิด อย่าง เห็นในขณะนั้น ทุกอย่างก็จะมีเจ้าหน้าที่ในทางโลกทิพย์ไปรับดวงจิตในบ้านท่าน ที่เขาได้ฟังเมื่อท่านฟังแล้วท่านเกิดพิจารณาธรรมตามในทางกายหยาบเกิดการพิจารณาธรรมและฟังตามในทางโลกทิพย์ก็จะสามารถฟังและพิจารณาธรรมตามได้แต่ดวงจิตใดที่พิจารณาธรรมไม่ได้ก็จะไม่ได้ ข้อธรรมและไม่ได้มาอย่างพื้นที่ที่ทานตะวันได้เตรียมไว้ก็คือสภาปรับภพภูมิ แต่ท่านใดที่ฟังธรรมแล้วสามารถพิจารณาได้และในโลกทิพย์ดวงจิตที่ในบ้านท่านเขาก็จะเกิดการฟังพิจารณาธรรมตามได้เช่นเดียวกับที่ท่านนั้นเข้าใจเขาก็จะได้รับข้อธรรมและได้นำมาสู่พื้นที่ในการจัดเตรียมไว้ก็คือสภาปรับภพภูมิและทานตะวันก็จะทำการหยาดน้ำให้ในช่วงเช้าหนึ่งครั้งและสวดพระคาถาของพระแม่โพธิสัตว์กวนอิมและนำดวงแก้วไข่มุกจักรพรรดิสุริยันทรามาส่องแสงให้พวกเขานั้นได้ปรับภพภูมิและรอบเย็นอีกหนึ่งครั้ง ไม่ว่าธรรมนี้จะย้อนหลังขนาดไหนหากท่านฟังและเปิดพิจารณาตามดวงจิตในโลก หลังความตายบริเวณบ้านของท่านที่ทำให้บ้านท่านนั้นร้อนรุ่มหรือเกิดปัญหามากมายการเจ็บป่วยหรืออะไรก็ตามแต่ที่เบียดเบียนกันอยู่หรือกรรมเก่าที่บรรพบุรุษที่ทำไว้ต่างๆ ก็จะถูกสลาย และทุกอย่างก็จะได้นำมาเข้าสู่พื้นที่ปรับภพภูมิแบบออนไลน์ เจ้าหน้าที่ของทันตะวันนั้นมาจากไหนหนึ่งมาจากบารมีของการบรรลุธรรมของทันตะวันจะมีเจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่งและเมื่อทันตะวันปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันก็จะมีเจ้าหน้าที่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆและมีเจ้าหน้าที่ได้ถูกส่งมา เป็นเจ้าหน้าที่ของพระแม่โพธิสัตว์กวนอิมจำนวนหนึ่งมากมายมหาศาลมีเจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่งของหลวงปู่ดู พระโพธิสัตว์เจ้ามหาจักรพรรดิจำนวนหนึ่งมาช่วยงานนี้และก็มี ดวงจิตเจ้าหน้าที่โลกทิพย์ขององค์พระเจ้าน้อยมาอีกจำนวนหนึ่งและก็มี เจ้าหน้าที่จากเทพต่างๆที่รอที่จะลงมาช่วยเหลือทันตะวันในเรื่องของการมอบทรัพย์สินต่างๆให้ก็อีกจำนวนหนึ่งและเมื่อดวงจิตเหล่านั้น จะมีการปรับเปลี่ยน กันเข้าไปฟัง หรือเข้าไปในสภาปรับภพภูมิรอบละหลายๆคนแต่ก็สลับเข้าไป ดวงจิตเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปในสภาปรับภพภูมินั้นก็จะได้รับแสงจากไข่มุก จักรพรรดิสุริยันทราพวกเขาก็จะมีพลังเพิ่มขึ้นมียศถาบรรดาศักดิ์เพิ่มขึ้นมีกำลังเพิ่มขึ้นและก็จะจัดเวรให้กลุ่มต่อไปเข้าไปแทนที่ก็จะสลับปรับเปลี่ยนกันเข้าไปรับลำแสงเช่นเดียวกันแต่พวกเขานั้นไม่ได้ปรับภพภูมิพวกเขาเข้าไปรับพลังงานเฉยๆทุกอย่างก็จะเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆและทานตะวันปฏิบัติธรรมขึ้นเรื่อยๆหรือบรรลุธรรมสูงขึ้นเรื่อยๆเจ้าหน้าที่ก็จะถูกส่งมาทุกวันจะเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็จะเกิดการทำงานอย่าง automatic แบ่งหน้าที่กันเป็นอย่างดีทุกอย่างได้วางแผนไว้เรียบร้อยและตอนนี้ก็เหลือเพียง จะสร้างสถานที่ที่เป็นพื้นที่ให้อาหารแก่ดวงจิต แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเจ้าภาพที่จะทำบุญมา หรือสถานที่ใดที่เขาจะทำการสร้างโรงอาหาร หรือสร้างโรงทานที่สำคัญ หากมีเจ้าภาพถวายเงินมาให้ทานตะวัน และทานตะวันก็จะนำเงินไปถวายอย่างสถานที่เกี่ยวกับโรงอาหารเหล่านั้น ก็จะเกิดโรงอาหารโลกทิพย์เกิดขึ้น ในพื้นที่ที่ทานตะวันนั้นจัดเตรียมไว้เพื่อรอรับดวงจิตต่างๆ ที่มีความหิวโหยที่มาจากประเทศต่างๆ เช่นญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกา อังกฤษ หรือออสเตรเลีย และในประเทศไทยเอง หรือพื้นที่ในแรกบ้านทันตะวันเอง ดวงจิตที่รับข้อธรรมแล้วแต่ยังหิวโหยอยู่ ก็จะได้รับอาหารไปด้วย และดวงจิตต่างๆที่มาที่นี่ทันตะวันมีเจ้าภาพในการสร้าง เรื่องของโรงพยาบาลไว้แล้ว ก็จะมี เวชภัณฑ์ทางโลกทิพย์ไว้คอยรักษาแล้ว แต่อาจจะต้องเพิ่มบุญบารมีเหล่านี้ไปเรื่อยๆ เพื่อให้โรงพยาบาลของเรานั้นมีความก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ และสิ่งเหล่านี้ก็จะถูกจัดขึ้นเป็นลำดับลำดับ และตอนนี้ทุกอย่างก็เป็นไปแบบสบายๆ สำหรับสวธรรมในวันนี้นะครับ ก็ขอเล่าเพียงเท่านี้ เพียงแต่ว่า ท่านหลายหลายท่านอาจจะสงสัยว่าสิ่งเหล่านี้มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ มันเกิดขึ้นได้เหรอนะครับ ง่ายหรือยากมันไม่ได้อยู่ที่ท่านตะวัน อยู่เพียงแต่ว่าท่านนั้นสามารถลองปฏิบัติได้หรือไม่ ลองเปิดฟังธรรมที่ท่านตะวันนั้นแชร์ไปได้หรือไม่ และพิจารณาตามได้หรือไม่ ถ้าท่านเป็นคนที่มีใจเมตตาสงสาร ดวงจิตต่างๆที่ติดอยู่ในภพภูมิหลังความตายในบริเวณบ้านท่าน ท่านก็เพียงแต่เปิดธรรมนี้ที่ท่านตะวันส่งไปแล้วฟังพิจารณาทำให้ดี และดวงจิตใน โลกหลังความตายก็จะได้นั่งฟังและพิจารณาธรรม เมื่อเขาสอบผ่าน เจ้าหน้าที่ก็จะนำข้อธรรมไปให้ และนำให้เขานั้นได้เปลี่ยนชุดขาว และก็นำมาอย่างพื้นที่ที่ธรรมตะวันเตรียมให้ และถึงเวลาก็จะมีการปรับภพภูมิ ง่ายหรือยาก มันไม่ได้อยู่ที่ทันตะวัน แต่อยู่ที่ทุกท่านนั่นเองว่าเลือกที่จะปฏิบัติสิ่งเหล่านี้ตามไปด้วยหรือไม่เท่านั้นเอง ก็ขอจบการแสดง สภาวธรรมในปัจจุบันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม และก็ขอกล่าวลาญาติบุญญาติธรรมทุกท่าน สวัสดีครับ
และภารกิจปรับภพภูมิแบบออนไลน์ของทานตะวันนี้ก็จะจบลงเมื่อวันที่ทานตะวันนั้นได้รับโลกนี้ไปแล้ว บันทึกทิ้งไว้เพื่อเป็นบันไดหนีไฟครับ